ตอนนี้กำลังจะไปตามรอยน้อง Reze ที่เรารัก
จะไปเริ่มต้นจุดที่ น้อง Reze เจอกับเดนจิ ที่ตู้โทรศัพท์ฝนตกเดนจิก็เลยไปหลบที่ตู้โทรศัพท์สักพักก็มีสาวน้อยคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหลบด้วยเงยหน้ามาเดนจิก็บอกโอ้เขาอี นี่ไงตู้นี้เลย เราต้องวิ่งวิ่งแบบฝนตกแบบเดนจิ น้องจะไปจุดตรงบันไดต่อ นี่ไงซอกนี้เลย
ทำรู้สึกไง
รู้สึกไงบ้างครับมาตามรอย
สนุกฮะ อร่อยด้วยข้าว
แล้ว
แฮมเบอร์โคตรดีเลย
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ สถานีซุยโดบันชิ เอ้ยซุยโดบัชิ station
วิโดบาชิ
พูดผิดพูดผิด ตอนนี้กำลังจะไปตามรอยน้อง Reze ที่เรารัก
เจริญตามรอย
ไม่ใช่
เพราะว่าเราอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ เดี๋ยวนะ
ผมว่ามันฟังดูแปลกๆนะ
โอเค มันอาจจะต้องดูแปลก แต่มันก็เป็นเรื่องที่จริงใจ
ใช่ครับ
แต่ว่าอากาศดีมากเลยที่นี่ บรรยากาศที่น้อง Reze ได้ผ่านพบมา ก่อนที่น้อง Reze จะไประเบิดบ้านใครสักคน
ใช่ เราจะไปเริ่มต้นจุดที่ น้อง Reze เจอกับเดนจิ ที่ตู้โทรศัพท์ก็คือ ฉากนั้นนะครับฝนตก
ใช่ตู้นี้ไหมครับ
เผื่อใคร ประมาณนี้ตู้โทรศัพท์แต่ไม่ใช่ตู้นี้นะ คือบรรยากาศในเรื่องวันนั้นก็คือฝนตกเดนจิก็เลยไปหลบที่ตู้โทรศัพท์สักพักก็มีสาวน้อยคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหลบด้วยเงยหน้ามาเดนจิก็บอกโอ้เขาอี <laughs> น่ารักมาก แล้วก็มีการให้ดอกไม้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว Reze ก็เลยบอกว่าจะมีของให้อีกแต่ว่าให้ไปเจอกันที่ร้านกาแฟ ตอนนั้นเดนจิก็นึกว่าเฮ้ย ฉันก็ไม่รู้จัก แล้วทำฉันมาทำไมวะก็คือแบบเดิน เห็น Reze ก็เดินตามรูทที่เราจะมาตามรอยวันนี้ครับเขาจะเดินขึ้นบันไดแล้วก็ผ่านซอยเล็กๆซอยหนึ่ง ที่ว่าเป็นฉากสำคัญมากๆแล้วก็จะไปโผล่ที่ร้านกาแฟนั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวก็เดนจิก็จะเดิน ไปเจอที่ร้านกาแฟเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาลองเดินรูทนั้นกันไป
ไปครับ ไปกันต่อ อันนี้ถนนนะ เป็นไงบ้างพี่สนุกไหม
ดีมาก
อากาศดีมาก มีร้านพวกโทสต์อะไรด้วยแซนด์วิช
ปัง
มีบรรยากาศรอบเมืองให้ดู
อันนี้ปังแกงกะหรี่นี่
ดู
เออ อะไรนะไม่รู้ว่า
เราต้องไปฝั่งนู้นนะฮะ
นั่นไง
เขียวพอดี
อันดับที่ 14
เงี้ยจุดที่แบบคนไม่ค่อยมา นี่ไงตู้นี้เลย
อ๋อนู่นจะถึงแล้ว
นี่ครับเพื่อนๆมาถึงนี่จำตู้ได้เลยตู้เขียวๆ แล้วก็ถ้าไม่แน่นะคืออาจจะมีดอกไม้วางไว้อยู่ เพราะว่าเห็นเวลาเราดูผ่าน Google ทีไรอ่ะคนชอบเอาดอกไม้มาวางทุกที
เออเนี่ยตรง
อ๋อนั่นไงเห็นแล้ว
ตู้เนี้ยตู้เขียวๆ เราต้องวิ่งวิ่งแบบฝนตกแบบเดนจิ
ไปลองเลยพี่ลอง อะไรก็ต้องสมาส ว้าวมีด้วย
มีน้องด้วย
นี่
นี่ครับ
มีน้องเดนจิกับรูปแล้วก็มีดอกไม้วางอยู่
ใช่ เนี่ยครับเพื่อนๆก็ ตอนนี้เรามาถึงแล้วที่ตู้โทรศัพท์ที่น้องเดนจิกับ Reze ยืนอยู่ เจอกันครั้งแรกแล้วก็มาถึง ก็มีแบบคนเอารูปเดนจิมาวางก็คือฉากนี้เลยนะใช่ที่เจอน้อง Reze ฉากนี้เลยแล้วก็เอา
ใช่ครับ
figure น้องมาด้วย
เราต้องยิงดอกไม้โชว์ไหมฮะ
ดอกไม้ด้วย น้อง Reze มาพอดีเลย เอามาวางคู่กับเดนจิโอเคครับเพื่อนๆเราเอา figure น้อง Reze มาด้วยพอดีแล้วของเขาอ่ะมีเดนจิวางอยู่พอดีเป๊ะเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละลายกันแต่ว่าสเกลใกล้เคียงนี่
ใช่ นี่อยู่ด้วยกันได้
น้องได้เจอกันแล้ว
นี่
สวยงาม
น่ารักมาก เดี๋ยวพี่วินเก็บรูปปะ
ได้ครับ มันมีอันนี้ด้วย โอเค
จำไม่ได้
นี่ครับ น้องๆกำลังสนุกกับตู้โทรศัพท์ Reze กัน
いやいや、すごい雨ですね。
น้องจะไปจุดตรงบันไดต่อ นี่ไงซอกนี้เลย นี่เลยซอกนี้
ทางนี้ คือมันเป็นทาง น่าจะตรงที่เขายืน เออ เขายืน ที่สีขาวเป็นตัวแทน Reze อ๋อ
เรียบร้อยครับ เรา จะซื้อดอกไม้ไปให้ Reze กับเดนจิ ได้ดอกไม้แล้ว
เราอยู่ญี่ปุ่นเราจะพูดได้990 เยน
มีร้านดอกไม้ที่เขา
รูปนี้ขาย นี่เขียนว่า
มาซื้อดอกไม้กันด้วย
Merry Christmas
นะครับเพื่อน
คาเฟ่นี้ไหมอ่ะ
ๆน้องๆเขาเจอซอยกันแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เรามาเช็คอินครบทุกจุดของ Reze ย่านนี้แล้ว หลังจากที่เราเนี่ยเช็คอินที่ร้านกาแฟก็เป็นซอยที่เป็นฉากจบพอดีคือน้องเดินเข้าซอยตรงนี้มา เป็นไงครับมาความรู้สึกที่ได้มา
เออ
ตามรอย Reze วันนี้
ทำรู้สึกไง
รู้สึกไงบ้างครับ มาตามรอย
สนุกฮะ อร่อยด้วยข้าว
แล้ว
แฮมเบอร์กโคตรดีเลย
<laughs> แล้วน้องไฟไฟอะ
แนะนำครับร้านนี้ข้าวห่อไข่กับแฮมเบอร์กครับ แล้วก็นี่ครับ
<laughs> เราคือแฮมเบอร์ก
ทุกจุดที่มี Reze จะมีดอกไม้ครับ
ใช่ โอเคครับเพื่อนๆก็จากที่มาตามรอยแล้วก็จะบอกว่า เส้นทางที่น้อง Reze เขาเดินน่ะจริงๆคือ น้องเขาไม่ได้เดินมาถึงร้านเนี้ย จากจุดเริ่มต้นที่ร้านโทรศัพท์จากจุดเริ่มต้นตรงตู้โทรศัพท์ใช่ไหม ไม่ได้มาง่ายขนาดนั้น คือในเรื่องเขาเดินแบบว่าปะติดปะต่อกันเลยแต่ว่าพอเรามาสถานที่จริงเนี่ย มันจะต้องหา location น่ะมันจะอยู่ตามจุดเราจะเดินแบบน้องไม่ได้ ก็เดี๋ยวยังไงท่านใดแบบสนใจตามรอยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะแปะ location ไว้ให้ทั้งเพจตามรอยเมะด้วยเพจพาของเล่นไปเที่ยวด้วยแล้วก็เดี๋ยวแปะลิงก์สถานที่ไว้ให้ใต้คลิปนี้อีกเพิ่มเติม ก็เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปตามรอยไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยขอบคุณเพื่อนๆทริปนี้ที่มาร่วมเที่ยวด้วยกันด้วยครับจะได้ถือว่าสนุกมากๆเพราะว่ามีเพื่อนๆช่วยกันน้องๆช่วยกันแบบตามหา location ช่วยกันถ่ายรูปถ่ายคลิปเลยออกมาได้เป็น EP อันสวยงามอันนี้หรือเปล่าไม่รู้ โอ <laughs> เคครับไปแล้วครับเจอกันสวัสดีครับ